สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูวัฒนธรรมไทยปัจจุบันที่ยังคงอยู่นะคะ และสิ่งไหนที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมสากลค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะและนี่ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยในสมัยก่อนนะคะ ที่นิยมสร้างด้วยไม้ล้วน และมีลักษณะเด่นคือพื้นใต้ถุนยกสูง เพื่อป้องกันน้ำท่วมและสัตว์มีพิษค่ะ มีหลังคาทรงจั่ว และเหมาะกับประเทศไทยมากเลยค่ะ ในปัจจุบันหาพบบ้านเรือนไทยแบบนี้ได้น้อยมากแล้วค่ะ
และนี่คือรูปแบบของอาคารปัจจุบันที่ทุกคนเห็นกันนะคะ ส่วนมากมักใช้อิฐและปูนในการก่อสร้างค่ะ มีรูปร่างเป็นตึกสูง และปัจจุบันบ้านเรือนของเราไม่มีการยกใต้ถุนสูงกันแล้วค่ะ และยังมีอาคารบ้านเรือนให้เลือกหลากหลายรูปแบบ และวัสดุนั้นหาใช้ได้ง่ายค่ะ
ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ประเทศไทยยังได้รับอิทธิพลการแต่งกายมาจากยุคอยุธยาอยู่ค่ะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มมีการติดต่อสื่อสารทางการทูตกับต่างประเทศมากขึ้น ก็ทำให้วัฒนธรรมการแต่งกายของเราเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ เช่น ผู้ชายจะมีการใส่เสื้อสวมรองเท้า ผู้หญิงจะเริ่มห่มสบายใส่เสื้อทรงแขนกระบอก และยังมีการแต่งกายที่ได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งยุโรปเพิ่มมากขึ้นตามลำดับค่ะ
และในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เป็นยุคที่นิยมแต่งตัวแบบตะวันตกค่ะ มีการกำหนดความสำคัญต่างๆ อย่างเห็นได้ชัด มีการสวมหมวกและใส่เสื้อเวลาไปไหนมาไหนรวมไปถึงการใส่รองเท้าด้วยค่ะ
ในปัจจุบันประเทศไทยมีการอิสระในการแต่งกายอย่างชัดเจนค่ะ มีแฟชั่นใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะมาจากวัฒนธรรมไหนก็สามารถสวมใส่ได้ค่ะ แต่ว่ายังคงความสำคัญในการแต่งกายตามงานต่างๆอยู่นะคะ ทุกคนแต่งกายให้ถูกกาลเทศะด้วยค่ะ
สำหรับความบันเทิงในประเทศไทยนะคะ โดยวันนี้เราจะยกตัวอย่างก็คือละครหรือหนังค่ะ โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังมีการนำเสนอเนื้อหาหรือข้อมูลเกี่ยวกับสมัยก่อน โดยเราจะเห็นอย่างชัดเจนก็คือการแต่งกาย คำพูด ความคิดหรือความเชื่อของคนในสมัยก่อนค่ะ
แถมยังมีละครที่เด็กเจนเราน่าจะรู้จักกันดีค่ะ เช่น แหยมยโสธร สี่ยอดกุมาร แก้วหน้าม้า และเรื่องอื่นๆ อีกมากมายด้วยค่ะ
ไม่เพียงแต่สื่อบันเทิงไทยนะคะ เรายังมีสื่อบันเทิงต่างชาติมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหนัง ซีรีส์ ละคร รวมถึงการ์ตูนด้วยค่ะ ที่มีบทบาทในวัฒนธรรมไทยมากมายหลากหลาย เราสามารถเลือกชมตามใจชอบได้เลยค่ะ
ค่ะ และที่ทุกคนเห็นอาหารที่อยู่บนโต๊ะของเรานะคะ ก็จะมีอาหารที่มาจากวัฒนธรรมประเทศไทย และมาจากวัฒนธรรมประเทศอื่นค่ะ ซึ่งเราจะขอพูดถึงอาหารที่มาจากวัฒนธรรมประเทศไทยของเรานะคะ โดยประเทศไทยของเราจะมีข้าวเป็นอาหารหลักค่ะ เช่นข้าวเจ้าและข้าวเหนียวค่ะ ซึ่งมาจากวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีอาหารและขนมไทยอีกมากมายค่ะ
ค่ะอย่างที่เราทุกคนรู้นะคะ เรามีอาหารที่ครบรสและจัดจ้าน และยังมีสมุนไพรผักผลไม้เยอะแยะ ดังนั้นอาหารไทยเราก็อร่อยไม่เหมือนที่โดนจัดแรงกิ้งกันค่ะ นอกจากอาหารจากวัฒนธรรมไทยแล้ว เรายังมีอาหารจากวัฒนธรรมอื่นด้วย ที่เรากำลังจะกินกันนี้ค่ะ ก็จะมีส้มตำอาหารขนมไทย บาร์บีคิวและซูชิค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าวัฒนธรรมจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากรากเหง้าของตัวเอง แล้วทุกคนล่ะ คิดว่าวัฒนธรรมอะไรที่เปลี่ยนไปมากที่สุด